สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราจะพาท่านผู้ชมไปสนทนากับบุคคล ซึ่งจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งแล้วก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรนะครับวันนี้แขกของเราครับเป็นผู้บริหารของ KA Power ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้ธรรมชาตินะครับคุณกิตติอภิชนบัญชาเราไปติดตามเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้ธรรมชาติแล้วก็การบริหารงานของคุณกิตติกันครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคยได้มีโอกาสสนทนากับคุณกิติมาแล้ว
ครับ
นะครับคุณกิติก็เป็นเจ้าของกิจการนำเข้าผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้
ครับ
นะครับซึ่งก็มีทั้งประเภทที่ใช้ภายใน แล้วก็ที่ใช้ภายนอกอาคารนะครับใช้ภายในนี่ก็คือลามิเนต
ครับ ใช่ครับ
เราก็นำเข้าเอาสินค้าเกรด A จากต่างประเทศเลย
ครับ ใช่ครับ
นะเอาเข้ามา
ฮะ ครับ
จำหน่าย
ใช่ครับ
การจำหน่ายนี่ก็มีทั้งเราขายส่ง
ครับ
แล้วก็ ขายพร้อมติดตั้งให้กับลูกค้าโดยตรงเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับตลาดในขณะนี้นี่เป็นยังไงครับ
ต้องบอกในขณะนี้เนี่ยต้องบอกความนิยมเนี่ยนะครับเกิดขึ้นค่อนข้างมากตอนนี้คนค่อนข้างรับรู้
อืม
Product ค่อนข้างเยอะละ
อืม อืม
นะครับไม่เหมือนกับช่วงแรกๆที่ว่าต้องใช้เวลาอธิบายค่อนข้างเยอะ
ครับ
ตอนนี้ลูกค้าเก่านะครับก็เกิดการแนะนำ
ครับ
แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอันนี้ค่อนข้างเยอะครับฮะ
อืม คือคำว่าทดแทนไม้ก็บ่งบอกก็คือสำหรับผู้ที่นิยมปลูกบ้านเรือนแล้วก็อยากให้เป็นเรือนไม้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็อย่างที่เราทราบกันว่าไม้ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องช่วยกันรณรงค์ไม่ใช้ เพื่อที่จะรักษาป่าไว้ให้ลูกหลานนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับฮะ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยที่บอกว่าทดแทนไม้เนี่ยมันกระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงมันทดแทนได้จริงไหม
ครับ ครับขอยกตัวอย่างอย่างพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะแต่เดิมเนี่ยถ้าเราทำปาเก้เนี่ยเราต้องตัดไม้ทั้งต้นถึงโคนเลย
อืม
นะครับแล้วก็เปลือกไม้นะครับในแกนกลางของไม้บางส่วนทิ้งไปเนื่องจากเราต้องมาทำ นะครับมาตียาวก่อนแล้วก็มาตัดสั้นซอยเซาะร่องนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับในตรงไม้เนี่ยเรามาใช้ทุกส่วนของต้นเนี่ยใช้ได้เกือบหมดเลย
อืมอืมอืม อืมอืมอ๋อถ้าปาเก้นี่ทำแล้วก็ทิ้งเอาประโยชน์มาใช้นิดเดียว
เนื่องจาก ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นลามิเนตเนี่ยเราเอาไม้พวกนี้ที่เราได้ยินว่าส่วนไหนที่เป็นไม้เนี่ยเรามาต้ม
อืม
เอามาต้มแล้วก็ไปทำเป็นไฟเบอร์
อ๋อแม้กระทั่งกิ่งก้านเราจะได้หมดเลยอ๋อ
ใช้ได้หมดเลยครับนะครับไม่งั้นกิ่งก้านสาขาเนี่ยเราต้องทิ้งหมดเลย
อืมอืม ซึ่งปกติเขาจะทิ้งกันอืม
นะครับไปทำฟืนใช่ครับแต่ถ้าเป็นทำเป็นพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยเรากิ่งก้านสาขาพวกนี้มาต้มส่วนใบจะเป็นทำนะครับอาหารสัตว์หรือว่าเชื้อเพลิงก็แยกไปใช้แต่ในส่วนกิ่งก้านพวกนี้นะครับแทนที่จะไปเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย
อืม อืม อืมอืม ครับ ครับ
เราก็นำมาต้มแล้วก็เป็นไฟเบอร์นะครับแต่เราใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์และก็เครื่องจักรอัดให้แข็งแรงแล้วก็มีความหนาแน่น
อืม อืม อืม
มากกว่าไม้จากธรรมชาติ
โอ้ทำได้ดีกว่าหนาแน่นมากกว่าอีกอ่า
ครับ ทำได้ดีกว่าใช่ครับโดยเฉพาะถ้าเป็น
ฮะ
Quick Step เนี่ยเขาจะใส่โพลิเมอร์เข้าไป
ครับ
เพื่อให้รูปทรงของไม้เนี่ยไม่บิดงอ
อืม
แล้วก็มีส่วนตรงแล้วก็ใช้ได้ตามความต้องการการใช้งานของ นะครับผู้บริโภค
ครับ ครับ
ครับ
ก็สรุปว่ามันก็ยังมีไม้อยู่แต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากไม้ให้เต็มเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็จะทำให้ การได้พื้นลามิเนตมาเนี่ยแทนที่จะตัด
ครับ
ใช้ไม้ธรรมชาติ10ต้นเนี่ยมันก็อาจจะเหลือแค่ต้นเดียว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เอามาผลิตแทนไม้10ต้น
ฮะ ใช่ครับ
ที่เคยถูกตัด
ใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ
สุดยอดเลยนะฮะ
ครับฮะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งอันนี้ใช้เฉพาะภายใน
ครับ ใช่ครับ
คนไทยนิยมตกแต่งกันมากใช่ไหม
ครับ ต้องบอกคนไทยเดี๋ยวนี้ให้ความสำคัญกับบ้าน
ส่วนมากเขาทำอะไรพื้น
มากขึ้นสังคมครอบครัวทำพื้น
หรือทำอะไรบ้าง
ครับ สามารถทำผนังได้
อืม
นะครับขึ้นผนังได้และข้อสำคัญคือต้องบอกปลวกไม่ชอบกิน
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
เป็นเฟอร์นิเจอร์มีไหม
เฟอร์นิเจอร์ก็มีครับบางคนก็ไปทำเป็นประตู
อืม
นะครับทดแทนที่มีลายในตัว
ครับ
นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาทำสีแล้วก็ที่สำคัญคือผิวหน้าเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับกันรอยขีดข่วนได้ดี
ครับ อืม
ครับแล้วก็สีไม่ซีดจางครับ
ครับ
ฮะ
แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายนอกด้วยอันนี้เป็นประเภทไหนไง
ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภท Wood Plastic Composite ก็คือการเอานะครับพลาสติกชั้นดีเนี่ยมาผสมกับไม้เยื่อไม้เนี่ยผสมกันเข้าไปประสานกันเข้าไปและให้มีคุณสมบัติมาใช้กับไม้ภายนอก
อืม อืม ครับ
นะครับรวมถึงสีสันที่ให้เนี่ยมีความเป็น ต้องบอกว่าทันสมัยแล้วก็ modern รวมถึงรูปแบบประหยัดเวลาในการติดตั้งหรือในการทำงาน
ครับ อืม
นะครับเพราะจะเซาะร่องมาให้เสร็จหรือทำเป็นลายไม้มาให้เสร็จทำเป็นสีมาให้เสร็จรวมถึงการติดตั้งเนี่ยนะครับการดูแลรักษาก็จะง่ายกว่าไม้ธรรมชาติครับ
ครับ อ๋อส่วนนี้ส่วนมากเขาจะเอาไปใช้ส่วนไหนของบ้านเป็นฝา
ครับ ครับ
ภายนอก
เป็นฝาภายนอกเป็นรอบสระว่ายน้ำ
อืม
นะครับเป็นรอบบ่อปลา
ครับ
หรือแม้แต่ในพื้นครัวที่ส่วนที่เปียกน้ำเยอะๆหรือบางท่านก็ดัดแปลงไปใช้ในห้องน้ำ
อืม ครับ
ครับเนื่องจากเราทนน้ำทนแดดทนฝน
โอ้
ครับ
อย่างบางทีบ้านเนี่ยมันต้องมีขั้นบันดงขั้นบันไดอันนี้ทำขั้นบันไดได้ไหม
ครับ ทำขั้นบันไดได้ด้วยครับฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ของทางคุณกิติทั้งมีทั้งลามิเนตมีทั้งส่วนที่เป็นไม้ทดแทนภายนอกเนี่ย
ครับ
เราทำธุรกิจเนี่ยเราสร้างเป็นแบรนด์ขึ้นมาด้วยไหม
ครับเรามีทำเป็นแบรนด์ของเราเองคือแบรนด์ยี่ห้อกาแลนครับ
อืม อืม
หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่าแกเรียนนะครับแต่ว่าแกเรียนเดี๋ยวเราออกเสียงมันจะค่อนข้างยากนิดนึงใช่ครับแล้วก็ภาษาไทยแล้วเลยกาแลนเลย
อืม มันจะเพี้ยนได้ กาแลนเลย
ใช่ครับ
อ่าส่วนอีกแบรนด์หนึ่งคือ
ครับเป็นของเรา
Quick Step
Quick Step ครับ
Quick Step นี่
อันนี้เป็น
เป็นแบรนด์ต่างประเทศ
แบรนด์ระดับโลกต่างประเทศ
เป็นแบรนด์ระดับโลกซึ่งเราก็นำเข้ามาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอันนี้แบรนด์นี้ก็โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับคราวนี้ตลาดของเราเนี่ยทั้งในส่วนของลามิเนตก็ดีแล้วก็ในส่วนของไม้ทดแทนธรรมชาติที่ใช้ภายนอกก็ดีเนี่ย
ครับ ครับฮะ
ถือว่าเป็นตลาดที่เจาะกลุ่มไม่ใช่ตลาดทั่วๆไปใช่ไหม
ครับ เราจะเป็น niche market ครับก็คือจะเจาะกลุ่มค่อนข้างเป็นกลุ่มกลางถึงกลุ่มบนนะครับ
อืม อืม
ตรงนี้ต้องบอกเรานะครับให้ความสำคัญกับคนที่นะครับ รักธรรมชาติแล้วก็รักที่จะศิลปะในเรื่องของไม้จริงๆ
อืม
ดูพื้นดูการทำบ้านเนี่ยเป็นศิลปะ
ครับ
ครับ
พวกนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่เขารู้อยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ ครับ ใช่ครับ
ว่า คุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรควรจะต้องเลือกแบรนด์ไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
เพราะฉะนั้นการทำเรื่องอะไรประชาสัมพันธ์หรือว่าอะไรของเรานี่มันเป็นเรื่องไงปากต่อปากกันมากกว่าหรือว่าเป็นเรื่องที่
ครับ
เรามีกลยุทธ์ยังไง
ต้องบอกว่าเราเนี่ยในส่วนกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือเราเน้นความซื่อสัตย์และก็เน้นคุณภาพนะครับรวมถึงบอกข้อจำกัดการดูแลรักษาการใช้งานของผลิตภัณฑ์ของเราให้ลูกค้าทราบ
อืม อืม
นะครับ โดยไม่ปิดบังเขาบอกเลยนะครับแล้วลูกค้าเองเนี่ยนะครับพอได้ข้อมูลเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีนะครับต้องบอกว่าทำให้ใช้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยได้นานแล้วก็ได้ตรงใจ นะครับ
อืม
ทำให้คุ้มค่าทุกบาทที่จ่ายไป
อืม
นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเสริมช่วยให้เราเนี่ยทำธุรกิจได้ดีขึ้น
อืม
นะครับและลูกค้าเองก็ใจมากขึ้น
ครับ
และลูกค้าไม่เปลี่ยนใจไปใช้คนอื่น
ครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นคุณสมบัติของตัวคุณกิติแล้วก็ถูกกำหนดออกมาเป็นแผนทางธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
แต่ว่า ตรงนี้ทำให้เป็นจุดที่เราประสบความสำเร็จด้วยไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่ากลุ่มลูกค้าซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนมีตังค์
ฮะ ครับ ครับ
ส่วนมากคนมีตังค์ก็จะมีอะไรการศึกษา
ครับ
มีการเรียนรู้
ครับ ครับ
ข้อมูลอะไรมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาพูดง่ายหลอกยาก
ครับ
เวลานั้นเขาอะไรต่างๆเขารู้
ครับ ครับ
ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถือว่าเป็นหลักสำคัญในการทำธุรกิจก็คือความจริงใจ
ครับครับ ครับใช่ครับ
อ๋อ
ฮะ
ถือว่าธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยดีไหมครับ
ถือว่าเราประสบความสำเร็จใน เกณฑ์ที่น่าพอใจ
ครับ
นะครับต้องบอกตอนนี้เรานะครับมีพันธมิตรมีเพื่อนมากมายนะครับแล้วก็ลูกค้าเองเนี่ยแนะนำนะครับบอกต่อนะครับก็ยังโดยเฉพาะลูกค้าที่ใช้ไปนะครับนานๆมีลูกมีเพื่อนหรือว่าสร้างบ้านใหม่ก็โทรกลับมาหาเราอันนี้คือรางวัลที่เราได้รับคือความพอใจที่เราได้รับครับ
ฮะ ครับ อ่า ตอนนี้เฉพาะในส่วนธุรกิจตรงนี้นี่เรามีพนักงานอยู่มากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
เรามีพนักงานอยู่ประมาณ 4-50 คนที่เราดูแลอยู่
อืม
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพนักงานที่ดูแลฝ่ายไหนกันบ้าง
รวมถึงช่าง ครับ ถ้าจะเป็นช่างเนี่ยอยู่ประมาณ 20-30 ท่านแล้วก็เป็นพนักงานในส่วนของออฟฟิศเนี่ยประมาณ10กว่าท่าน20ท่านครับ
อ๋อ อืมส่วนช่างนี่ก็คือส่วนที่จะต้องไปสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรงเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
ทีนี้เรามีหลักในการบริหารพวกพนักงานอะไรของเรายังไง
ต้องบอกว่าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับก็ดูว่าพนักงานเนี่ยนะครับก็เราก็ดูแลในส่วนที่ว่าเป็นแบบให้ความเป็นกันเอง เหมือนเป็นคนในครอบครัวเรา
อืม อืม
นะครับเราก็ดูแลอันไหนนะครับตักเตือนได้แล้วก็ตักเตือนอันไหนว่ากล่าวกันได้แล้วว่ากล่าวกันตรงๆนะครับแล้วก็ดูแลบอกว่าเฮ้ยไปบ้านลูกค้าเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรก
อืม ครับ
นะครับนอกจากสินค้าเราดีแล้วเนี่ยนะครับคุณภาพการให้บริการต้องดีด้วยให้ทัดเทียมกับคุณภาพของสินค้าด้วย
ครับ
นะครับถึงจะไปด้วยกันถ้าสินค้าดีคุณภาพของคนบริการไม่ดี ก็ไม่มีความหมาย
ครับ
นะครับหรือคุณภาพของคนดีสินค้าไม่ได้ดีอันนี้ก็นะครับก็เป็นตัวดึงระหว่างกันไม่ต้องทำสองอย่างให้ balance กัน
ครับตอนที่เริ่มธุรกิจในส่วนนี้เนี่ยเรามีพนักงานประมาณกี่คน
ครับ ครับ มี2คนครับ
เลยฮะ
ใช่ครับ
มีคุณกิติกับมีลูกน้อยคนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วจาก2คนตอนนี้เป็น 40-50 คน
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปดูตอนที่ทำกันอยู่2คน
ครับ ครับ
คุณกิติกับลูกน้องกับตอนนี้นี่หลักการเดียวกันหมดเลย
ครับ ต้องบอกว่าเราก็มีพัฒนาบ้างแต่โดยหัวใจแล้วก็คือว่าต้องมาจากหลักการเดียวกันคือเรื่องคุณภาพกับความซื่อสัตย์อันนี้สำคัญ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะต้องถามว่าเอ๊ะทำธุรกิจอย่างนี้ทำไมเรื่องของความซื่อสัตย์นะความตรงไปตรงมากับลูกค้ามันจึงเป็นจุดสำคัญ
ครับ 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 ครับ
นะครับเพราะว่าธุรกิจมันยังไงมันก็ต้องมีผลกำไร
ครับ
แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องหรือไปกระทบต่อผลกำไรของเราหรือไม่นะฮะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
เมื่อเราอยู่บริษัทใหญ่เนี่ย ทุกอย่างเอื้อหมด
อืม
เราจะขยายโครงการยืดโครงการไปก็มีเงินยืดมาทำงานได้
อืม
แต่เมื่อเราทำเองนี่นะครับ ทุกอย่างต้องเริ่มจากศูนย์หมด
ครับ
ต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้เป็นการท้าทายตัวเอง
อืม
ว่าถ้าเรา ไม่มีเงินเราตั้งตัวได้ไหม
ครับ
เราอยากจะลอง
ครับ
ก็ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่เอาจากเล็กไปหาใหญ่
อืม
ถ้าทำถูกวิธีถูกต้องถูกตัวการโตได้
ฮะ ครับ คุณกิติบอกว่ามีหลักสำคัญในการดูแลลูกค้า
ครับ
คือซื่อสัตย์จริงใจ
ครับ
ซื่อสัตย์จริงใจมันมีความสำคัญยังไง
ครับ คือต้องบอกว่าเหมือนกับว่าเขาซื้อของ100เนี่ย
อืม
เขาต้องได้100เต็ม
อืม
นะครับสมมุติว่าซื้อของ100เขาได้เหลือ80 บาท ครั้งหน้าเนี่ยเขาคง
ไม่อยากมาซื้อกับเรา
ไม่กล้าซื้อกับเราละ
แล้วก็จะแถมจะไปบอกคนอื่นอีกนะ
นะครับเรา ใช่ครับ
ว่าอย่ามาซื้อคุณกิตินะเพราะเอาเปรียบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ฮะคือเขาซื้อ100 บาทเนี่ยเขาต้องได้100 บาทเต็มเหมือนว่าตกลงเป็นสเปคอย่างนี้
ครับ ครับ
คุณภาพเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับเราก็ต้องจัดสินค้าตามที่ตกลง
ครับ
นะครับระยะเวลาเป็นอย่างนี้ทำแบบนี้นะครับเราก็โอ้ไม่เป็นไรอันนี้คิดว่าพอไปได้ลายเหมือนกันคล้ายๆกันแล้วก็เอาอย่างอื่นมาผสม
อืม อืมอืม ครับ
อย่างนี้ไม่ดีแน่
อืมโอ้
ว่าใช้ไปวันหนึ่ง
ฮะ
ลูกค้ารู้แน่นอน
ฮะ
นะครับ
แต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างบ้านมันก็อาจจะไม่ต่างกับคนที่ไปหาหมอหรือว่าเอารถไปซ่อมอู่
ครับ ครับ
ก็คือไปหาหมอหมอบอกว่าเอาคุณเบ็ดเสร็จแล้ว1,500
ครับ
ก็จ่าย1,500
ครับ
หรือเอารถไปซ่อมนะฮะเขาบอก20,000แล้วก็จ่าย20,000อ่ะ
ครับ
จะไปต่อนี่มันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่ามันคงยากอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วไปสร้างบ้านกันเหมือนกันนะฮะ
ครับ
คุณกิติอาจจะบอกว่าอันนี้200,000
ครับ
มันก็ต้อง200,000
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่บอกว่าเราต้องจริงใจซื่อสัตย์ก็คือคำว่า 200,000ของเราเนี่ยมันคือ200,000
ครับ ครับครับ ครับ
ต้องอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ก็มีโอกาสที่แบบเราจะไปแสวงหากำไรได้อยู่แล้วแต่เราจะไม่ทำ
ครับ
แต่ตรงนี้มันจะทำให้ธุรกิจเรา มันอาจจะไม่จูงใจพอไหม
ไม่ครับมันจะทำให้มันยั่งยืนนะครับแล้วเราก็ดูครับความยั่งยืนกับทำให้เราเนี่ยพอเราจะขายตัวใหม่ๆนะครับเป็นสินค้าใหม่ที่นำเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็พอใจที่อยากจะซื้อเราหรือแม้แต่บางครั้งลูกค้าบอกเฮ้ยอยากได้ตัวนู้นเพิ่มตัวนี้เพิ่มให้เราไปหามาขาย
อ๋อเรานึกความยั่งยืน อืม อืม อืม
อย่างนี้เราก็เจอบ่อย
อืม
หรือให้เราแนะนำนะครับอย่างนี้เราก็นะครับถือว่าลูกค้าให้ความไว้วางใจ
อืม
นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเรา
โอ้นี่แสดงว่าคุณกิติก็มองธุรกิจในแง่ของการทำแล้วต้องอยู่อย่างยั่งยืนเลยนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆครอบครัวของคุณกิตินี่ก็เป็นครอบครัวนักธุรกิจ
ครับ ครับ
ทำธุรกิจมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่
ฮะ ใช่ครับ
แต่เป็นอีกธุรกิจหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของโลจิสติก
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นเราก็ทำมาอย่างยั่งยืนเลยนะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันคุณกิติก็ยังต้องทำอยู่
ยังต้องทำอยู่ครับ
ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของธุรกิจ
ใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
หลักคิดอันนี้เนี่ยเราส่งไปถึงพนักงานของเราด้วยไหมเพื่อนร่วมงานของเราด้วยหรือไม่
ส่งครับในส่วนตรงนี้เราเองก็ต้องบอกพนักงาน นะครับก็ยกตัวอย่างนะครับผลประโยชน์ที่พนักงานจะได้รับอย่างในเรื่องเงินเดือนสวัสดิการเราเองก็บอกเฮ้ยเราก็นะครับไม่เคยนะครับที่จะเปลี่ยนวันผัดวันหรือว่าจะบอกพนักงานว่าเฮ้ยเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับแต่เราว่าอันไหนที่ตกลงแล้วก็คือเฮ้ยตามข้อตกลงแต่พนักงานเองก็ต้องทำเต็มที่ด้วย
อืม อืม
ก็คือ win-win ก็คือบอกว่าเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นมีอะไรให้คุย
อืมอืม
ให้พูดจาก็เปิดเผยนะครับคือตรงไปตรงมานะครับคือไม่งั้นต่างคนต่างก็วันหนึ่งก็เกิดความไม่เข้าใจเปิดความไม่เข้าใจมันก็นะครับเป็นผลทำให้งานออกมาไม่ประสบความสำเร็จ
อืม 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 ครับ
ครับ
อาจจะมีผู้บอกว่าหลักคิดของคุณกิตินี่เป็นธุรกิจนักธุรกิจแบบพอเพียงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บนหลักความพอเพียงไปศึกษาหรือว่า
ครับ
ไปสนใจเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาด้วยหรือเปล่า
ครับ อันนี้ต้องบอกว่ามีได้รับข่าวสารนะครับกับได้อ่านนะครับในสื่อต่างๆเนี่ย
อืมอืม
นะครับต้องบอกว่าอันนี้เราก็พยายามยึดหลักว่าไม่ทำใช่ครับ
เห็นเป็นหลักยึดที่ดีด้วยใช่ไหมมองว่างั้นใช่ไหม
ใช่ครับเราก็พยายามไม่โตอะไรที่เกินตัวครับเพราะว่าเรายึดหลักเสมอว่านะครับว่าเอ๊ะคนนะครับได้ยินจากคนรุ่นเก่าๆก็พยายามคุยกันว่า
อืม อืมอืม
คนรวยๆก็จนได้
อืม
คนจนๆก็รวยได้เพราะฉะนั้นต้องอยู่บนความไม่ประมาทแต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ติดตัวคือความซื่อสัตย์อย่างน้อยไม่รวยไม่จนก็นะครับอยู่ได้
อืม อืม อืม
ครับ
ไม่รวยไม่จนมีความซื่อสัตย์นี่ก็เป็นเกราะคุ้มกันตัวเราอยู่ละ
ครับ ใช่ครับครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ใช่ครับฮะอันนี้สำคัญ
อืมครับ ครับฮะมีแนวความคิดที่จะดำเนินธุรกิจในอนาคตข้างหน้าอย่างไร
ครับ ในเรื่องของในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่า
ครับ
เราก็ขยายนะครับถามว่าเราอยากขยายไหมเราก็ขยายแต่เราก็คงขยายไปในเรื่องของนะครับตามกำลังคนตามกำลังทรัพย์คืออะไรที่ลงทุนเกินตัวเยอะๆนะครับเราคงไม่ได้ทำ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นธุรกิจที่เป็น trading นะครับการปรับเปลี่ยนหรืออะไรเองเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ง่ายกว่าคนอื่น
มีความคล่องตัว
มีความคล่องตัว
ฮะ
นะครับก็เร็วๆนี้เราก็คงมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกกระเบื้องยางไวนิลเข้ามาขายเพิ่มเติม
อ๋อ ครับ
นะครับรองรับกับตลาดรวมถึงในส่วนที่เป็นตลาดหญ้าเทียมตลาดพรมที่เป็นวัสดุตัวอื่นๆนะครับเราก็พยายามดึงเข้ามาใน
ฮะ ฮะ
fleet นะครับแล้วก็คงไปในเรื่องของพื้นเนี่ยเราคงจะทำพื้นในทุกๆประเภทรวมถึง indoor และ outdoor
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตอนนี้ส่วนหนึ่งก็คือเราก็เข้าไปในบ้านของเขาละงาน
ฮะ
ไม้
ครับครับ
ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ไม้ทดแทนไม้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนอื่นๆของบ้านนี่ก็อาจจะเป็นธุรกิจต่อยอดกันไปได้อ๋อ
ครับ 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 ใช่ครับครับฮะ
เศรษฐกิจช่วงหลังๆนี่ก็บ่นกันมากเลยโอ้โหเดี๋ยวเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้มากระทบของเราก็ต้องถือว่าเป็น
ครับ ครับ
SME อันหนึ่ง
ใช่ครับ
กระทบไหม
ถามว่ากระทบไหมมากน้อยมีครับแต่ถามว่าเราอยู่ได้ไหมก็ยังโชคดีว่าลูกค้ายังให้ความไว้วางใจ
อืม อืม
นะครับแล้วก็อยู่ได้เรื่อยๆเนื่องจากว่าในส่วนที่ของเราเนี่ยลูกค้าเนี่ย
อาจเราอาจจะเป็นตลาดเจาะกลุ่มจริงๆอยู่แล้วใช่ไหมอืม
ค่อนข้าง ใช่ครับครับ ลูกค้าค่อนข้างนิ่งนะครับ
คือเป็นเจาะกลุ่มตลาดที่มีกำลังซื้ออยู่
ใช่ ใช่ครับก็ลูกค้าเองก็ยังนะครับให้ความไว้วางใจแล้วก็ยังซื้อต่อเนื่องครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่หวือหวาเท่าเก่านะครับ
ครับฮะ
ฮะครับ
โอ้เองเขาบอกตอนนี้ความเชื่อมั่นก็เริ่มขึ้นมาเนี่ย โดยแนวโน้มแล้วน่าจะ ธุรกิจน่าจะขยายตัวได้ดีขึ้น
ถ้าสังเกตง่ายๆดูจากสัปดาห์ที่แล้วครับนะครับจากที่ถนนโล่งมานานเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วรถเริ่มติดเยอะแล้วครับน่าจะเริ่มดีแล้วครับนะครับอย่างโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยเดินทางเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะรถไม่ทราบมาจากไหนเต็มถนนไปหมดก็ว่า
เหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืมอืม
ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนคงไม่ออกมาใช้เงิน
อืม
นะครับแล้วก็พอดีมีโอกาสได้กลับบ้านค่ำนิดนึง
อืม
ก็เห็นรถจอดตามสถานบันเทิงเนี่ยเยอะก็คิดว่าอ๋อคนน่าจะนะครับมีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็ออกมากระเตื้องมากขึ้นใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ อ่า เริ่มมีรายได้ที่ดีเริ่มจับจ่ายใช้สอย
ใช่ครับฮะ
อ๋ออ๋อเพราะว่าธุรกิจมันก็ยังไงมันก็ต้องมีการเกื้อหนุนจากสภาพแวดล้อมของตัวเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับฮะ
อ่ะ คราวนี้ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้นอกจากลามิเนตแล้วก็จะมีพวกส่วนข้างนอกเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
จะมีการเพิ่มเติมตัวผลิตภัณฑ์อะไรเข้ามาอีกครับ
เป็นพวกกระเบื้องยาง
กระเบื้องยางอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ว่าใช่ไหมพวกนี้มันจะมีคุณสมบัติดียังไง
ใช่ครับปัจจุบัน ใช่ครับฮะ คุณสมบัติคือติดตั้งตอนนี้เน้นที่ประหยัดเวลา
อืม
กับติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วอนาคตไม่ทราบบ้านเราไปถึง
อืม
DIY ได้ไหมซึ่งจริงๆเราพัฒนาในเรื่องของ do it yourself
อืม
ก็คือทำด้วยตัวเองเนี่ยมานาน
อื
นะครับแต่ว่าประเทศไทยเองในเรื่องของ DIY เนี่ยยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
แต่ต่อไปมันจะต้องเป็นแบบนี้ไหมมันต้องเหมือนต่างประเทศไหม
คิดว่าครับว่าน่าจะแต่ระยะเวลาเนี่ยก็คงใช้เวลาอีกประมาณสักอาจจะประมาณ5ปี10ปีอะไรนะครับก็แต่ว่าคงเทรนด์น่าจะมา
ครับ เหรอฮะ
ครับ
ไออย่างพื้นพวกลามิเนตอะไรพวกนี้นี่
ครับ
DIY ได้ไหมดู
DIY ได้ครับ Do it yourself ได้ครับ
เหรอฮะ อย่างฝรั่งนี่เขารู้สึกก็บางทีปูเองเลยนะ
เขาปูเอง ใช่ครับ
ซื้อมาแล้วก็ตัดมาวัดขนาดเรียบร้อยแล้วมาถึงก็ปูเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ของเราต่อไปถ้าค่าแรงเพิ่มขึ้นสูงๆเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันจะสัมพันธ์กับเรื่องค่าแรง
ครับ ครับมีโอกาสครับกับเรื่องของคนมีตังค์เนี่ยก็จ้างคนได้ลำบากมากขึ้นนะครับอันนั้นก็น่าจะเป็นโอกาส
อืมอืม อ๋อ
นะครับที่ว่ามาใช้ในเรื่องของการทำเองทำลงมือด้วยตนเอง
กระเบื้องยางนี่ทำเป็นตัววัตถุดิบนี่มาจากไหน
ครับ กระเบื้องยางนี้ต้องบอกวัตถุดิบเนี่ยนะครับมาจากยางพาราผสมกับ ในเรื่องของเรซินนะครับแล้วก็มาอัดลายให้เกิดมีคุณภาพมีความยืดหยุ่นนะครับไม่แตกหักง่ายไม่บิดงอครับก็มาตอบโจทย์อีกระดับหนึ่งแต่ว่าก็ด้วยความสวยงามแล้วก็ด้วยความคงทนเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับ
อืม ครับ ฮะ
Quick Step แต่ก็มาตอบโจทย์ตลาดอีกประเภทหนึ่ง
โอ้เห็นมีความพยายามอยู่เหมือนกันที่จะพยายามให้มีการสร้างผลิตภัณฑ์โดยนำเอายางพารามาเป็นตัววัตถุดิบนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีเราส่งออกเพื่อไปผลิตเป็นยางรถยนต์อย่างเดียวเนี่ยบางทีตลาดมันจังหวะที่เขาไม่นำเข้าเนี่ยโอ้โหราคามันตกก็พยายามแตกออกกระเบื้องยางก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่พยายามจะพัฒนาไป
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับแหมก็ได้ความรู้แล้วโอกาสต่อไปถ้ามีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นกระเบื้องยางอะไรก็อาจจะแวะเวียนมา
ได้ครับ
สนทนากันเพิ่มเติมนะครับ
ได้ครับครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยครับคุณกิติครับสวัสดีนะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ก็หมดเวลาของรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้นะครับทั้งคุณกิติและผมก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม